พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคายทรงสำรอกกิเลสามิตรด้วยตทังคนิพพานตทังคนิพพานก็หมายถึงการดับชั่วคราวนะ นิพพานมีกี่อย่างจำได้ไหม ห้าอย่างนะครับตทังคนิพพานเป็นการดับกิเลสเป็นขณะขณะด้วยการให้ทานรักษาศีลหรือว่าด้วยวิปัสสนาก็ตามนะครับวิกขัมภนนิพพานหมายถึงการดับกิเลสโดยการข่มไว้ได้เป็นเวลานานๆคือการเข้าฌานนะ วิคัมพนนิพพานนะครับ แล้วก็สมุจเฉทนิพพานหมายถึงการดับกิเลสเป็นสมุจเฉทขณะที่มรรคจิตเกิดขึ้น ปฏิปัสสัทธินิพพานก็หมายถึงการดับกิเลสด้วยการสงบระงับจากการที่มรรคจิตดับกิเลสแล้วก็คือขณะที่ผลจิตเกิดแล้วก็ นิสรณนิพพานนะก็หมายถึงพระนิพพานโดยตรงนั่นแหละ นะซึ่งเป็นอสังขตธรรมนะเพราะฉะนั้นจะเป็นคำว่านิพพานก็มีห้าอย่างนี้หรือว่าปหานก็ห้าอย่างนะวิเวกห้าอย่างนะครับแล้วก็วิมุตติห้าอย่างเหมือนกันเลย นะครับเพราะนั้นก็การดับนิพพานดับชั่วขณะก็ได้ถ้าจะใช้คำนี้นะก็ได้นะครับ พระพุทธเจ้าทรงสำรอกกิเลสามิตรด้วยตทังคนิพพานแล้วก็วิกขัมภนนิพพานรวมทั้งสมุจเฉทนิพพานด้วยณโพธิบัลลังก์นะขณะที่เจริญวิปัสสนาก็เป็นตทังคนิพพานนะขณะที่เข้าฌานก็เป็นวิคัมพนนิพพานขณะที่มรรคจิตเกิดก็เป็นสมุจเฉทนิพพาน จนไม่เหลือเหยื่อคือกิเลสใดๆให้สำรอกอีก และไม่ทรงต้องการเหยื่อใดๆเพราะว่าพระองค์ทรงหายหิวแล้วทรงสิ้นกระหายด้วยทรงอิ่มเอมเป็นนิจด้วยวิมุตติสุขอันเกิดแต่จตุตถฌานพละสมาบัติ การเข้าพละสมาบัติเนี่ยเขาเรียกว่าการเสวยวิมุตติสุขนะ เป็นความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นของเรานี่มีวิมุตติสุขบ้างไหม มีก็บอกแล้วไงวิมุตติมีกี่อย่าง วิมุตติมีห้าอย่างแต่ทางเข้าวิมุตติของเราพอจะมีไหม เพราะฉะนั้นนะเราอะเสวยวิมุตติสุขได้นะฉะนั้นการที่เราทำบุญเสร็จแล้วเรามาน้อมพิจารณาโอ้เป็นบุญของเราเนาะเราได้มาอินเดียมาบูชาสังเวชนียสถานนะได้ปีติปราโมทย์โอ้เป็นลาภของเราเนาะฮะขณะนั้นจะเกิดความสุขไหม อย่างนี้เขาก็เรียกว่าเสวยวิมุตติสุขเหมือนกันสงเคราะห์เอาเองนะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นความจริงเพราะว่าวิมุตติมีห้าอย่างนะครับถ้าใครเข้าฌานเสร็จแล้วออกจากฌานแล้วก็มาน้อมพิจารณาโอ้เรานี่นะลาภของเราได้ดีแล้วเนาะเราสามารถข่มกิเลสได้นานๆเพราะนั้นก็ขณะที่ออกจากฌานก็มีความสุขมากเลยนะขณะนั้นก็เป็นการเสวยวิมุตติสุขเหมือนกันนะครับนั้นเป็นความสุขนะที่เป็นวิมุตติโดยตทังควิมุตติเป็นวิคัมพนวิมุตติแต่ว่าวิมุตติจริงๆที่พุทธเจ้าเสวยเนี่ยครับเป็นปฏิปัสสัทธิวิมุตติ นะเป็นปฏิปัสสัทธิวิมุตตินะตอนที่ท่านพิจารณาปัจเจเวคขณญาณขณะนั้นแหละเป็นสมุจเฉทวิมุตติเป็นการเสวยสมุจเฉทวิมุตติเป็นความสุขจากการประหารกิเลสโดยเด็ดขาดแล้วนะครับก็มีสุขมีโสมนัสในขณะนั้นนะนะ นั้นพระองค์ก็ทรงมีความสุขทรงอิ่มอยู่เสมอนะครับไม่เป็นผู้ที่กระหายนะไม่เป็นผู้ที่หิวเหมือนกับปุถุชนทั้งหลายนะพระองค์ทรงคายทรงสำรอกวัตตามิตรเสร็จสิ้น ทั้งกิเลสนะทั้งกรรมทั้งวิบากอันเป็นที่มาของการเกิดการแก่การเจ็บแล้วก็การตายซึ่งเป็นภัยและเป็นทุกข์ในวัฏฏะด้วยอนุปาทิเสสนิพพานณสาลวโนทยานเมืองกุสินาราเป็นการประกาศว่าพระพุทธองค์ทรงพ้นดีแล้วทรงพ้นเสียแล้วทรงล่วงส่วนเสียแล้วจากทุกข์ทั้งปวง กว่าที่พระพุทธเจ้านะจะทรงล่วงทุกข์มาเนี่ยนะล่วงทุกข์ทั้งปวงเลยไม่มีทั้งกิเลสไม่มีทั้งกรรมไม่มีทั้งวิบากเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงเป็นทุกข์ยากลำบากถึงสี่อสงไขยแสนกัปนะทุกข์จากการตกนรกก็มีทุกข์จากการไปเป็นเปรตก็มีทุกข์จากการที่จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายก็มีนะแต่ว่าความทุกข์เหล่านั้นไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นเป็นสิ่งที่ ทำเพื่อพระองค์เลยนะคือยอมทนทุกข์อ่ะยอมทนทุกข์ไม่ใช่เพื่อพระองค์เพราะว่าความจริงแล้วพระองค์สามารถที่จะพ้นทุกข์ไปตั้งแต่ตอนที่เป็นสุเมธาดาบสแล้วนะ แต่การที่ต้องยอมตกนรกอีกยังยอมจะต้องไปเป็นเปรตอีกยังยอมจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอีกเพราะว่าเพราะพวกพี่ลินดาเนี่ยนะ นะเพื่อพี่ลินดานะ เชื่อหรือเปล่า นะพวกเราเนี่ยนะเป็นผู้ที่มีอุปนิสัย นะเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยนะครับซึ่งพระองค์ทรงแสดงธรรมไว้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อพวกเรา นะไม่ใช่เพื่อพวกแขกอินเดียที่เป็นฮินดูนะ นะไม่ได้อยู่ในข่ายพระญาณแต่ว่าของพวกเราเนี่ยยังมีอุปนิสัย เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงว่าเป็นผู้ที่ทำบุญมาที่จะได้อุปนิสัยในการที่จะพระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นไว้แล้วว่าพระธรรมของพระองค์จะมีประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนะทรงแสดงไว้แล้วว่า ห้าพัน ปีใช่ไหม เออลองคิดดูนะเมื่อก่อนก็ท่านอาจารย์สมบัติก็พูดนะบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเล็งแลเห็นพวกเราแล้วเออเราก็มาคิดมันเป็นไปได้ยังไงเราจะมีนะเป็นผู้ที่มีบุญหนักสักใหญ่ขนาดอยู่ในข่ายญาณของพระเจ้าจริงหรือแต่คิดมาคิดไปนะเป็นไปได้ไหม มีอะไรที่พระพุทธเจ้าไม่รู้นะพระเจ้าเนี่ยสามารถรู้อดีตถอยไปนี่ไม่สิ้นสุดเลยแล้วอนาคตพระพุทธเจ้าจะรู้ไหม นี่แค่ สองพันห้าร้อย กว่าปีเองเพราะนั้นเชื่อไหมว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในข่ายของพระเจ้าด้วย นะจะเป็นไปได้ไหมพี่ลินดา พระเจ้าคงจะรู้แหละสักวันหนึ่งนะอุบาสิกาชื่อลินดานะจะต้องสละโรงงานแล้วมาศึกษาธรรมะเพราะฉะนั้นธรรมะของเราเนี่ยมีประโยชน์ต่ออุบาสิกาลินดาแน่นอนเลย อ๋อไม่หรอกอันนี้เป็นเรื่องของศรัทธานะเป็นเรื่องของศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาเพราะว่าถามว่ามีอะไรบ้างที่พระพุทธเจ้าไม่รู้ มีไหม เพราะจะไม่รู้เชียวหรือว่าพี่ลินดาเนี่ยนะจะต้องถึงเวลาในการที่จะมาศึกษา พระธรรมของพระองค์สักวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปศึกษาเรื่องของพระพุทธคุณมากขึ้นประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้ามากขึ้นนะเราจะรู้เลยว่าไม่มีสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าไม่รู้ รู้สิ่งทั้งปวง นะสัพพัญญูนะก็ให้เราน้อมจิตน้อมใจไปเพราะว่าการน้อมจิตน้อมใจของเราไปนะครับว่าพระพุทธเจ้ารู้สิ่งทั้งปวงพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ทรงเป็นผู้ประเสริฐทรงเป็นผู้ที่มีญาณอันสิ่งไรๆก็มาขัดขวางไม่ได้การน้อมใจไปอย่างนี้ของเรานะ กำลังใจคือศรัทธาของเราก็เจริญขึ้นแล้ววิริยะของเราก็จะเจริญขึ้นสติสมาธิปัญญาของเราก็จะเจริญขึ้นไม่ได้มีข้อเสียหายเลยนะแต่ในทางกลับกันว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไงพระเจ้าจะมารู้อนาคตจะมารู้จักเราได้ยังไงนะถามว่าถ้าคิดอย่างนี้นะ อะไรในใจของเรามันดีขึ้นบ้างไหม นะวิจิกิจฉาเกิดขึ้น นะตะปูตรึงใจเกิดใช่ไหมพอตะปูตรึงใจเกิดขึ้นนะจิตมันจะเป็นสมาธิหรือจะฟุ้งซ่าน มันก็จะฟุ้งซ่านเพราะว่าลังเลเอ๊ะจะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีนะอศรัทธาคือความไม่เชื่อก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีอศรัทธานะถามว่าวจีที่จะพูดออกมาจะเป็นสุจริตหรือว่าเป็นทุจริต นะเพราะว่าใจขณะนั้นวิจิกิจฉาเกิดนั้นเป็นมโนทุจริตแล้วนะเมื่อพูดก็ต้องพูดวจีทุจริตอีกเพราะฉะนั้นการไม่น้อมใจเชื่อเนี่ยนะไม่เห็นมีคุณประโยชน์อะไรเลยแต่การน้อมใจเชื่อเนี่ยนะโดยที่เราศึกษาไม่เชื่อโดยงมงายนะต้องรู้ความเป็นมาความเป็นไปของพระพุทธเจ้าด้วยว่าอดีตพระพุทธเจ้าบำเพ็ญอย่างไรนะพระพุทธเจ้าของเราก็บำเพ็ญไปอย่างนั้นนะพระพุทธเจ้าในอดีตมาอย่างไรพระพุทธเจ้าของเราก็มาอย่างนั้นมาด้วยอะไรด้วยบารมีสามสิบทัศด้วยการบริจาคใครบริจาค มหาบริจาคห้าอย่าง บริจาคอวัยวะบริจาค บุตรนะภรรยาบริจาคนะสมบัตินะบริจาคชีวิตใครบริจาคได้ เพราะฉะนั้นไม่สมควรกันหรอกหรือที่พระพุทธเจ้าจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อพระองค์เนี่ยทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ใช่เพื่อพระองค์เองด้วยนะ ทำเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นให้รู้นะครับว่าใครที่ได้ศรัทธานะแล้วได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในข่ายญาณของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ส่วนบุคคลที่ไม่ได้ศรัทธาไม่ได้เลื่อมใสในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุคคลเหล่านั้นก็ไม่ได้อยู่ในข่ายญาณของพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบุญของแต่ละคนจะต้องสั่งสมมาในการที่จะประกอบกับญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ บุญบารมีที่พระเจ้าสั่งสมมาทรงแสดงธรรมเนี่ยไม่ใช่สำหรับทุกคนนะ แต่สำหรับคนที่สั่งสมบุญมาในอดีตมีปุเพกตะบุญญาตามานะครับเพราะนั้นก็ให้เรานั้นนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงคายอามิตรได้แล้วพระองค์นั้นนะเราทั้งหลายก็จะได้ ค่อยๆคายค่อยๆขยอกค่อยๆสำรอกอามิตรทั้งหลายตกลงอามิตรมีกี่อย่าง สามอย่างคือ โลกามิตรหมายถึงกามคุณห้านะกิเลสามิตรก็หมายถึงกิเลสทั้งหลายทำให้จิตเศร้าหมองแล้วก็วัตตามิตรวัตตามิตรยังแบ่งอีกเป็นสามอย่างคือ กิเลสวัฏ กามวัฏวิปากวัฏไอ้พวกนี้มันอยู่ที่ไหนเนี่ย มันอยู่นอกโลกหรือว่าอยู่ที่ไหน อยู่ในตัวเรา นะอยู่ในตัวเราทั้งหมดเลยนะฉะนั้นการศึกษาพระธรรมทั้งหมดเนี่ยนะศึกษาไปศึกษามาแล้วอยู่ที่ตัวเราเอง เราต้องให้เห็นจริงๆว่าอยู่ที่ตัวเรานะเข้าไปรู้ความจริงส่วนไหนที่มันเป็นส่วนของอกุศลธรรมส่วนนั้นเป็นส่วนที่จะต้องละนะเป็นส่วนของสมุทัยนะส่วนไหนเป็นส่วนของวิบากกรรมชรูปเป็นผลของกรรมส่วนนั้นเป็นส่วนที่จะต้องเข้าไปกำหนดรู้โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเพื่อจะได้ไม่ยึดถือในส่วนนั้นส่วนไหนที่เป็นส่วนของกุศลส่วนนั้นเป็นส่วนที่จะต้องอบรมเจริญเพื่อที่จะได้เป็นตัวที่เข้าไปประหารกิเลส เพราะฉะนั้นก็อยู่ในตัวเรานี้มีแต่พระนิพพานยังไม่ได้อยู่ในตัวเรานะแต่ว่าสามารถที่จะเป็นอารมณ์แก่ธรรมะในตัวเราคือมรรคจิตได้ถ้าเราอบรมเจริญนะคือละอกุศลกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยอบรมเจริญมรรคแล้วพระนิพพานคือนิโรธนั่นแหละจะปรากฏในใจนะสักวันหนึ่งต้องปรากฏแน่นอน เอาต่อไปอีกบทหนึ่งคือมุทิโต นะมุทิโตหมายถึงทรงบันเทิง มุทิตาหรือมุทิโตนะครับหมายถึงว่าพลอยยินดีด้วยหรือว่าทรงบันเทิงด้วยนะมุทิตาแปลว่าความบันเทิงความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีมีสุข เป็นข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็เป็นสมถะภาวนาสามารถได้ถึงฌานเลยนะ นะคนไหนที่เขาได้ดีมีสุขเราก็ยินดีนะพลอยยินดีหรือว่าแม้ขณะนั้นเขายังไม่ได้ดีจริงๆนะแต่ว่าเราก็ใส่ความดีคือคิดถึงความดีของเขาเช่น ถามว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันยังมีดีไหมสัตว์เดรัจฉาน นะอย่างน้อยมันก็ดีกว่าสัตว์นรกอ่ะ ใช่ไหมดีกว่าเปรตอ่ะ นะเพราะฉะนั้นส่วนดีเนี่ยส่วนไหนที่เขาได้ดีเนี่ยนะเราก็ชื่นชมกับความดีของเขาให้มองให้เห็นความดีแล้วก็น้อมจิตไปนะให้ยินดีกับสมบัติที่เขาได้ ในบุคคลคนหนึ่งเนี่ยนะเราสามารถเจริญ พรหมวิหารได้ทั้งสี่นะ ในบุคคลคนหนึ่งเนี่ยพรหมวิหารมันขึ้นอยู่กับการน้อมคิด แต่โดยปกติแล้วคนที่กำลังได้รับความทุกข์นั้นง่ายต่อการเจริญกรุณา คนที่กำลังได้ดีมีสุขง่ายต่อการเจริญมุทิตา แล้วก็บุคคลทั่วๆไปง่ายต่อการเจริญเมตตา นะแล้วก็อุเบกขานี่ก็เจริญสำหรับคนที่เขาได้รับทุกข์แล้วเราช่วยอะไรเขาไม่ได้ นะง่ายต่อการเจริญอุเบกขานะครับแต่ว่าในบุคคลคนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าเขาอยู่ในสภาวะใดก็แล้วแต่สามารถเจริญพรหมวิหารได้ทั้งสี่เลย ฉะนั้นคนที่เขากำลังได้ดีมีสุขเนี่ยนะเขากำลังร่ำรวยเราก็ปรารถนาให้เขามีสุขยิ่งๆขึ้นไปได้ใช่ไหมเป็นการเจริญเมตตา แต่ถ้าก็โอ้ดีนะเนี่ยเขาทำบุญมาเขาถึงได้รับความสุขอย่างนี้นะนั้นก็ชื่นชมกับนะวิบากชื่นชมกับความสุขที่กำลังได้รับอย่าให้เสื่อมจากความสุขเหล่านี้ไปเลยนะอันนี้ก็เป็นมุทิตา แล้วก็ที่เขาทำความดีมาในอดีตนะจนกระทั่งได้รับความสุขอย่างนี้เป็นกรรมของเขาใช่ไหม แต่ถ้าเผื่อเขาไปทำกรรมชั่วเขาก็ต้องได้รับผลกรรมชั่วต้องได้รับทุกข์นั้นก็นะสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนถ้าพิจารณาอย่างนี้ก็เป็นอุเบกขาแต่ว่าแม้เขาได้รับความสุขอย่างนี้ร่ำรวยอย่างนี้โอ้เขาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะนะเพราะนั้นก็เขาก็ตกอยู่ในทุกข์เหมือนกันขอให้เขาพ้นจากความทุกข์คือความแก่ความเจ็บความตายเถิดอันนี้ก็เป็น กรุณานะครับหรือว่าคนที่เขากำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะเขาก็ เป็นทุกข์ขอให้เขาพ้นจากทุกข์เถิดให้เขาหายจากป่วยไข้เหล่านี้ก็เป็นกรุณาใช่ไหมนะขอให้เขามีความสุขนะขอให้เขาเนี่ยนะก่อนจะตายให้เขามีศีลให้เขาเจริญด้วยสมาธิขอให้เขาเจริญด้วยปัญญาขอให้เขามีความสุขความสุขยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นเมตตานะครับโอ้ดีนะเนี่ยนะเขาไม่ได้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานถึงแม้เขาเจ็บป่วยอยู่เขาก็เป็นมนุษย์นะแล้วก็ ขอให้เขาได้เป็นมนุษย์ให้เป็นเทวดานะถึงแม้เขาเป็นผู้ที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยนะแต่ว่าเขาก็ได้รับผลของกรรมดีคือมาเป็นมนุษย์ใช่ไหม ให้เขาเป็นมนุษย์ต่อไปเถอะหรือเกิดชาติหน้าก็ให้เขาเป็นมนุษย์ต่อไปอย่าได้เสื่อมจากความเป็นมนุษย์เลยอันนี้ก็เป็นมุทิตาที่เขาได้รับความทุกข์อย่างนี้เพราะว่ากรรมชั่วนะเพราะฉะนั้นเขาทำกรรมชั่วมาเขาก็ต้องได้รับผลของกรรมชั่วสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนอันนี้ก็เป็นอุเบกขาฉะนั้นอยู่ในสภาวะใดเราก็เจริญพรหมวิหารได้ทั้งสี่แต่ว่ามันจะมีความใกล้กันนะก็คือถ้าเจริญเมตตานี่เขาเรียกว่า สัตว์นั้นจะต้องเป็นปิยมนาปะสัตว์นะครับปิยมนาปะสัตว์คือมองเห็นสัตว์นั้นโดยความเป็นที่รักที่น่าพอใจ สัตว์ที่น่ารักน่าพอใจเนี่ยเรามองให้เห็นเป็นสัตว์ที่น่ารักน่าพอใจเนี่ยปกติธรรมดาเนี่ยเราก็มองให้เห็นเป็นที่รักที่พอใจอันนี้จะเป็นอารมณ์ของเมตตาแต่ถ้าเจริญกรุณาง่ายต่อสัตว์ที่กำลังเป็นทุกข์เขาเรียกว่าทุกขิตสัตว์ ทุกขิตสัตว์ถ้าเจริญมุทิตาก็ สุขิตสัตว์นะสุขิตสัตว์แต่ถ้าเกิดเจริญอุเบกขาก็ สัตว์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์อ่ะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามัชฌตสัตว์ มัชฌตสัตว์สัตว์ที่เป็นกลางๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยปกติแล้วสัตว์ไหนที่เขาทุกข์ก็ง่ายต่อการเจริญกรุณาสัตว์ที่ไหนที่เขาเป็นสุขอยู่ก็ง่ายต่อการเจริญมุทิตาสัตว์ไหนที่เขาไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์ธรรมดาธรรมดาง่ายต่อการเจริญเมตตาแล้วก็ถ้าสัตว์ไหนเขาได้รับความทุกข์จนกระทั่งเราช่วยเหลือไม่ได้ก็ ง่ายต่อการเจริญอุเบกขาเราก็สามารถเจริญได้ในพรหมวิหารทั้งสี่แล้วขึ้นอยู่กับการน้อมของเราด้วย พระพุทธเจ้าทรงมีมุทิตาเป็นนิจแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ทรงบันเทิงอยู่เป็นนิจทรงเจริญมุทิตาพรหมวิหารและทรงมีมุทิตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะพระสาวกผู้ว่าง่ายนะผู้กระทำตามคำสอนผู้ไม่ทำให้พระองค์ลำบากด้วยการต้องพร่ำสอนมากผู้มักน้อยสันโดษขัดเกลาอย่างยิ่งผู้น้อมไปในวิเวกผู้พร้อมเพรียงด้วยสามัคคีธรรมและถึงพร้อมด้วยอุตริมนุสธรรมผู้น้อมไปในธรรมเป็นที่สิ้นอุปาทานผู้เจ้าจะบันเทิงมากๆเลยนะจะกล่าวสาธุสาธุสาธุนะบุคคลนั้นบุคคลนี้ไม่ทำให้เราลำบากนะครับทรงชื่นชมกับผู้ที่ได้คุณธรรมประการต่างๆพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบันเทิงกับผู้ที่เห็นประโยชน์ของตนของเรานี่เห็นประโยชน์ตนหรือเปล่า เห็นไหม เห็นประโยชน์ตนเห็นประโยชน์อะไร ระดับหนึ่งนะถ้าประโยชน์ตนสูงสุดเขาเรียกว่าสัทธัตถะสัทธัตถะประโยชน์สูงสุดคือ อรหัตผลเลยนะประโยชน์ตนอันสูงสุดคืออรหัตผลนะครับถ้าขั้นต่ำมาคือกุศลทั้งหลายโลกิยกุศลตั้งแต่กามวจรรูปวจรอรูปวจรแต่ถ้าประโยชน์สูงสุดคืออรหัตผลนะ
เมื่อกี้อาจารย์แสดงว่าทรงบันเทิงมุทิตากับสาวกที่ว่าง่าย แต่ในสติปัฏฐานความหมายของสติปัฏฐานข้อหนึ่งบอกว่าพระองค์ไม่ยินดียินร้ายสาวกจะ ปฏิบัติยังไง
ไอ้ไม่ยินดียินร้ายในที่นั้นหมายถึงว่าไม่มีอภิชาและโทมนัส พระพุทธเจ้าจะมีอภิชาโทมนัสไหม ไม่มี ถ้าเกิดสาวกท่านไหนว่าง่ายนะพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงยินดีด้วยแต่ว่าไม่มีอภิชาโทมนัส นะจะทรงมุทิตาด้วยแต่ว่าขณะนั้นก็เรียกว่ามีสติปัฏฐานเพราะว่าพระองค์ก็จะต้องพิจารณาใช่ไหมว่าสาวกเหล่านั้นเนี่ยใช่สัตว์ใช่บุคคลหรือเปล่า สาวกเหล่านั้นเกิดจากเหตุปัจจัยหรือเปล่า นะที่เขาว่าง่ายอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าทำกรรมมาในอดีตแล้ว หรือว่าถ้าสาวกไหนไม่ว่าง่ายพระองค์จะโทมนัสไหม นะไม่ประพฤติตามพระพุทธเจ้าก็ต้องพิจารณาใช่ไหมสาเหตุในอดีตเพราะอะไรนะถ้าไปอ่านชาดกอ่ะจะรู้ นะเขาไม่ใช่เป็นคนว่ายากขนาดนี้มานะในอดีตเขาก็ว่ายากมาแล้ว เขาไม่ใช่ตายเพราะปากในปัจจุบันนี้เท่านั้นแล้วนะในอดีตเขาก็ตายเพราะปากมาแล้ว นะเพราะนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงพิจารณาไปนะโดยทั้งปรมัตถ์และโดยบัญญัติถ้าโดยปรมัตถ์ก็รู้ว่าอ่อนเป็นนามธรรมรูปธรรมที่เกิดจากปัจจัยโดยประการต่างๆนะโดยโวหารพระองค์ก็ทรงพิจารณาถึงเรื่องกรรมของสัตว์การสั่งสมอุปนิสัยปัจจัยมาท่านพระองค์ก็ทรงเจริญสติปัฏฐานตลอดทั้งสาวกที่ว่าง่ายว่ายากหรือว่าทั้งประพฤติคล้อยตามคำสอนหรือไม่ประพฤติตามคำสอนพระองค์ก็มีสติตั้งมั่นในธรรม นะครับแต่ถ้าใครทำดีพระองค์ทรงมุทิตา ใครทำชั่วได้รับผลกรรมชั่วพระองค์ทรงเจริญอุเบกขา นะแล้วก็ปรารถนาให้สรรพสัตว์นั้นเป็นสุขตลอดเจริญเมตตา แต่การเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาของพระองค์ทรงตั้งอยู่ที่สติปัฏฐาน มีจิตตั้งมั่นดีแล้วในสติปัฏฐานนะครับมีภาวนาข้อไหนที่พ้นจากสติปัฏฐานไหม ไม่มี นะไม่มีภาวนาข้อไหนที่พ้นจากสติปัฏฐาน เพราะว่าการภาวนาทั้งหลายเป็นสติปัฏฐานหมด นะสมถะวิปัสสนานั่นแหละเป็นสติปัฏฐานหมดนะเพราะว่าสติที่มีกำลังตั้งมั่นขึ้นตั้งมั่นขึ้นนั่นแหละเรียกว่าสติปัฏฐาน นะครับ พระองค์ทรงบันเทิงกับพระภิกษุรูปหนึ่งนะชื่อว่าอัตตทัตถะเถระ อัตตทัตถะหมายถึงผู้ที่มีประโยชน์เพื่อตน ผู้ที่มีประโยชน์เพื่อตนนะเห็นแก่ประโยชน์ตนนะครับพระอัตตทัตถะเนี่ยทราบข่าวว่าพระศาสดาจากปรินิพพานโดยการแต่นี้ไปสี่เดือนท่านก็ไม่ไปในสำนักของภิกษุอื่นเลยไม่ปรึกษาไม่สนทนาปราศัยกับใครๆคิดอยู่แต่ว่าพระศาสดาใกล้ที่จะปรินิพพานแล้วตัวเราก็ยังไม่ปราศจากราคะเมื่อพระศาสดายังไม่ปรินิพพานนี่แหละเราจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ให้จงได้โอ้ท่านมีปัญญามากเลยนะ นะคือไม่เห็นแก่เพื่อนไม่เห็นแก่มิตรไม่เห็นแก่ใครละญาติพี่น้องอุปัชฌาย์อะไรไม่เห็นเห็นแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียวว่าจะต้องทำให้พระพุทธเจ้าพอใจให้ได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเอาลาภสักการะอะไรไปบูชาพระองค์เนี่ยนะกับการตรัสรู้ นะถ้ามีสาวกองค์ใดองค์หนึ่งตรัสรู้ได้อันไหนจะน่ายินดีกว่ากัน อันไหนจะน่าชื่นชมกว่ากัน พระองค์ก็จะยินดีมากถ้ามีพระภิกษุรูปไหนปฏิบัติตนเพื่อความตรัสรู้นะครับนั้นพระภิกษุรูปนี้ชื่ออัตตทัตถะนี้ก็จะต้องตรัสรู้ในตอนที่พุทธเจ้ายังไม่ปรินิพพานให้ได้ แล้วก็ภาคเพียรอยู่ในขณะที่ภิกษุปุถุชนมีประมาณเจ็ดร้อยนะ เที่ยวปรึกษากันว่าพระศาสดาจากปรินิพพานแล้วพวกเราจะทำอย่างไรกันดีโอ้ยเราก็ยังไม่บรรลุเลยพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเสียก่อนแล้วก็เศร้าโศกเดือดร้อนนะครับ เมื่อภิกษุทั้งหลายพาพระอัตตทัตถะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่าเหตุใดจึงประพฤติเช่นนั้นเพราะว่า คือข้อวัดของพระภิกษุเนี่ยหรือว่าธรรมะข้อหนึ่งของพระภิกษุก็คือมันประชุมกันเนืองนิดนะพร้อมใจทำกิจร่วมกันนะพร้อมใจทำร่วมกันเมื่อเลิกก็เลิกพร้อมกันใช่ไหมแต่พระภิกษุรูปนี้ไม่เข้าหาใครเลย ไม่ประชุมไม่ปรึกษาจะภาคเพียรอย่างเดียวพระภิกษุทั้งหลายก็เลยพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามนะครับว่าทำไมจึงประพฤติเช่นนั้นล่ะ พระอัตตทัตถเถระก็กราบทูลความคิดของตนให้ทรงทราบ พระศาสดาก็ทรงประทานสาธุการแก่พระเถระว่าสาธุสาธุดีแล้วดีแล้ว